สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับแชร์ทริคเที่ยวครับผม คลิปนี้เราอยู่กันที่ไมด้า รีสอร์ทกาญจนบุรีครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันฮะกำลังเช็คอินครับ การมาเที่ยวครั้งนี้เราใช้สิทธิ์เที่ยวปันสุขนโยบายรัฐบาลด้วยนะครับ ลดค่าที่พักไปถึง 40% ครับผม
ตอนนี้กำลังจะไปที่พักนะครับ เราอยู่ที่ไมด้า รีสอร์ท <laughs> วันนี้ฝนตกนะครับ ก็ ลำบากนิดนึง แต่เขาก็มีรถกอล์ฟให้นะ พี่เขาพาไป เดี๋ยวไปดูห้องครับว่าเป็นไงครับ
ไมด้า รีสอร์ทนะฮะ อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับผมประเทศไทยนะฮะ
เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาถึงห้องพักของเราแล้วครับ เราพักกันที่ไมด้า รีสอร์ทกาญจนบุรี เดี๋ยวไปดูห้องของเราครับ ห้อง M2 308 นะ ก็ใช้คีย์การ์ดไป ปึ๊บ เข้ามาเลย
บอกเลยครับ ห้องใหญ่แล้วก็หรูมากๆครับผม
โอ้โห เห็นห้องของเราไปแล้วนะครับ สุดยอดมากๆเลย ใหญ่มากๆเลยครับ ดู หรูมากๆเลย นะครับ ที่ไมด้า รีสอร์ทนะ ห้องแบ่งออกเป็น living room ตรงนี้ จะเป็น living room นะครับ เซต welcome เป็นผลไม้
สำหรับทีวีฮะก็เป็นสมาร์ททีวีนะ เราสามารถดู YouTube ดูแอป ดู Netflix ได้เลยนะครับผม ถือว่าสุดยอดมากๆเลยครับ
โอ้ นี่มี welcome drink นี่เวล มีน้ำมะนาว นี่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 ว้าว welcome drink ในห้องนะโหทำดีมากๆคือเป็นน้ำอัญชันแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองทำดู เนาะนี่ เป็นสีฟ้าเขามีน้ำมะนาวมาให้ด้วย แล้วก็เทลงไป จากแล้วก็มีหลอดนี่เปลี่ยนเป็นสีม่วง โอ้ เจ๋งมากเลยครับ น่ารักมากๆเลย
ไม่หวานมาก เปรี้ยวกำลังดี ถ้าใครชอบเปรี้ยวมากก็เติมอีกได้ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันบ้างดีกว่าครับ เป็นยังไงบ้างฮะโอ้หรูไหมครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำนะครับ แล้วก็เปิดเข้าไปครับ จะเป็นห้องนอน สุดยอดมากๆเลยครับ หลังจากนั้นครับไปดูโซนระเบียงกันบ้างดีกว่าครับหรูมากๆเลยครับ แล้วก็วิวแบบนี้ฮะโอ้โห ซึ่งออกมาเนี่ยก็เจอกับอ่างยากุชิเลยนะครับ
กดปุ่มตรงนั้นนะครับ เครื่องก็จะทำงานนะ จากุซซี่
หลังจากสำรวจห้องกันพอใจแล้วฮะ เราก็มานั่งชิลกันครับผม เพื่อนๆจะนอนพักผ่อนหรือว่าถ่ายรูปเก็บไว้ก็ได้นะครับ มุมสวยมากๆฮะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆโรงแรมกันบ้างฮะ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นโซนสระว่ายน้ำนะครับ ต้องบอกเลยว่าชิลมากๆครับ ดูวิวของสระว่ายน้ำสิครับ โอ้โห ยังไม่หมดแค่นั้นนะฮะ ที่นี่ยังมีริมแม่น้ำด้วยนะครับผม
อาหาร ครับ เสร็จแล้วก็จะมีโซนริมแม่น้ำป้าย
โดยปกติแล้วครับ โซนนี้นะฮะจะเป็นที่กินข้าวมื้อเย็นนะครับ
ไปดิ
แต่ว่าวันนี้ฝนตกก็อาจจะปิดโซนนี้ไปฮะ โซนวิวแม่น้ำนี่สวยมากๆฮะ ที่ไมด้า รีสอร์ทนะครับเขามีห้องพักหลายแบบมากๆฮะ ไม่ว่าจะเป็นห้องพักแบบของเรา หรือว่าจะเป็นจุดกางเต็นท์ก็มีบริการนะครับผม อย่างที่บอกไปครับว่า Mida Resort เนี่ยเขาติดกับแม่น้ำด้วยนะครับ วิวสวยมากๆครับ เสียดายฝนตกฟ้าไม่สวย เสียดายจริงๆครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาทานมื้อเย็นกันบ้างดีกว่าครับ ซึ่งอาหารของเขาเนี่ยก็มีทั้งไทยเทศ ญี่ปุ่นมีครบเลยนะครับ ราคาอาหารอยู่ที่ประมาณ 150 บาทจนถึง 900 บาทต่อจานครับ และนี่ครับเครื่องดื่มครับม็อกเทลฮะได้มาฟรีๆครับเพียงแค่ไปรีวิวโรงแรมเขาในเว็บ Agoda แค่นั้นเองฮะก็ได้มาแล้วนะครับ พออาหารมาครบความเงียบก็จะมาแบบนี้เลยครับ <laughs> เดี๋ยวมาลองกินแซลมอนกันดีกว่าฮะยำแซลมอนครับว่าจะเป็นยังไงฮะ ดูหน้าสิครับใช้ได้เลยนะครับผม และที่สำคัญครับเราใช้สิทธิ์เที่ยวปันสุขนะครับรัฐบาลออกค่าอาหารให้สูงสุดถึง 40% ครับและจ่ายไม่เกิน 600 บาทต่อสิทธิ์ครับผมนโยบายเที่ยวปันสุขนะครับคือนโยบายของรัฐบาลที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับผมโดยจะออกค่าที่พักและก็ค่าอาหารมื้อเย็นให้นะฮะ 40% แต่จ่ายไม่เกิน 600 บาทครับ เผลอแป๊บเดียวเช้าแล้วฮะ อากาศดีมากๆเลยครับ ประมาณ 29 องศานะครับผม เดี๋ยวเราจะมากินข้าวเช้ากันฮะ อาหารเช้านะครับจะอยู่ในโซน M Cafe นะครับ ซึ่งของเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะฮะ โดยจะมีซุ้มอาหารข้างหน้าด้วยนะครับ ซึ่งไม่เหมือนกับโรงแรมอื่นๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวไก่ทอดปาท่องโก๋ทำสดด้วยนะฮะ โอ้โห สุดยอดมากๆครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าฮะ โดยข้างในเนี่ยก็มีอาหารหลากหลายมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้สลัด อื่นๆ แล้วก็ทีเด็ดนะครับก็คือเครื่องชงกาแฟครับ มีให้เลือกแบบเยอะมากๆครับ มอคค่า เอสเปรสโซ่ ลาเต้ ทำให้หมดนะฮะ โอ้โห เจ๋งมากๆเลยครับผม อาหารไทย ขนมปัง ไมด้า รีสอร์ท นะฮะ ก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้ๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกเอราวัณฮะ ก็ซาฟารีปาร์ค ไฮไลท์อยู่ที่ให้อาหารยีราฟนั่นเองครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวน้ำตกเอราวัณครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ